เรามาเริ่มไล่ปีตั้งแต่แรกเลยละกัน นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เราติ่ง yg ก็คือตอน Win Who is Next Project เนาะ เป็นรายการ Survival ของ yg เอง Win's Epilogue Edition ดี วี ดี The hundred Days Journey ก็คือตอนนั้นมันเป็นแบบว่ารายการถ่ายร้อยวัน Survival ร้อยวันของทีม A แล้วก็ทีม B ซึ่งทีม A ก็คือ Winner ในปัจจุบัน แล้วก็ทีม B ก็คือ iKON ในปัจจุบัน เป็นครั้งแรกเลยนะที่ติ่ง yg แล้วก็ซื้ออันนี้มา ข้างในก็ อันนี้อะไรวะ คือจำไม่ได้แล้วมันนานมากเลย สองพันสิบสามอะถ้าจำไม่ผิดนะของวิน Secret Notes หลังจากที่ทีม A ชนะรายการวิน ก็ได้เดบิวต์เป็น winner นี่ก็คืออัลบั้มแรกของ winner เนาะ สองพันสิบสี่ เอส เอส นี่ วงนายแบบที่แท้ทรูประมาณนี้ นี่คืออะไรอะขาดเหรอ ขาดหนึ่ง หรือขาด บ้าบออะขาดจริงด้วย ก็เป็นการ์ดพี่ซึงฮุนแบบนี้นะคะ หลังจากที่เดบิวต์ winner แล้วก็ มีรายการถัดไปเป็น Survival เช่นเคยเพื่อเดบิวต์ทีม B กับสมาชิกเพิ่มนะคะ ซึ่งรายการนั้นก็คือชื่อนี่เลย Mix and Match อันนี้ใหญ่มาก ใหญ่เท่ากล่องรองเท้า คือแบบ คือใหญ่แบบใหญ่มาก Mix and Match Get Ready Show Time ก็คือสุดท้ายเดบิวต์เป็น iKON เนาะ ก็คือใหญ่เท่ากล่องรองเท้าไปเลย เป็น ดี วี ดี ก็คือเหมือนเหมือนของวินเมื่อกี้แหละ ขออนุญาตเอาออกมาก่อนว่ามีอะไรบ้าง ไม่แน่ใจด้วยว่ามันมีการ์ดหรือเปล่า เพราะว่าไม่น่ามี เพราะว่ามันเป็นแบบนี้เว้ย ที่สิ่งที่สุ่มก็คือสิ่งนี้ เป็นโน้ตของ member ซึ่งพันได้ฮันบินนะคะ เอามีการ์ดว่ะ นี่ เป็นการ์ดฮันบินแล้วก็สติกเกอร์ อ๋อ ก็เป็นอันนี้ทั้งเล่มก็จะเป็นฮันบินหมดเลย นี่เลยจ้า แล้วก็เนี่ย คือทำกล่องใหญ่เพื่อ ก็คือสุดแค่นี้มีแผ่น แล้วข้างในข้างใต้ก็ไม่มีอะไรแล้ว โคตรเกะกะ หนักมากๆ สมัยนั้นก็คือน้องแพง เพราะว่ามันมันหนักนี่แหละ มันใหญ่ ลำบากชีวิต ซึ่งแบบถ้าถามว่าตอนนั้นแบบ Mix and Match เมนใครก็คือนี่เลยค่ะ ฮงซอก พี่ฮงซอกตอนนี้อยู่ PENTAGON นะ ไม่ได้เดทกับ iKON จินฮยองกับพี่ฮงซอกไม่ได้เดทกับ iKON คนที่ได้เดทกับทีม B แบบเพิ่มเข้าไปหนึ่งคนเพื่อเป็น iKON ก็คือชานอู ที่ทุกคนรู้จักในปัจจุบันนี้ ชานอูนี้นะคะ แล้วก็พอจบรายการปุ๊บ iKON ก็ได้เดบิวต์เป็นอัลบั้มนี้ ซึ่งตอนนั้นแบบมันออกแบบแบ่งครึ่งครึ่งนะ เป็น half album สองอัน อัน อันแรกจะเป็นสีแดง อันที่สองจะเป็นสีเขียว แต่ว่าพันซื้อแค่ตอนสีแดงออก ต่อด้วย Winner หลังจากอัลบั้มแรกก็ไม่ได้ comeback เลยแบบเลย จนมาอัลบั้มนี้ที่ตั้งใจให้มันเป็นโปรเจกต์ Exit ซึ่งมันจะแบบเรียงกัน สี่ ตัวตัว E ตัว X ตัว I ตัว T แต่ว่าดันเริ่มได้แค่โปรเจกต์ E แล้วก็ไม่มีต่ออีกเลยนะคะ ซึ่งมี สอง เวอร์ชันหน้าตาแบบนี้ นี่จ้ะก็คือหลังจากจบอัลบั้มนี้นำแทก็ออกจากวงไปจนแบบช่วงหลังๆมา ก็ไม่ให้ Winner comeback อีกแล้วอ่ะ คือก็ come แต่ว่าแบบว่าให้พูดตรงๆก็คือแบบไม่ไม่ค่อยใส่ใจอ่ะ ซึ่งมันก็ไม่ใส่ใจมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแหละ อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวของเรานะ เออ เราก็เลยแบบเลิกตามอ่ะ เรารู้สึกว่าแบบ คือแต่เราก็ยังฟังเพลงดูรายการเขายังนู่นนี่นั่นอยู่นะอัลบั้มสุดท้ายแล้วที่เราซื้อของ Winner นะคะ ก็คืออัลบั้มของพี่มิโนอัลบั้มแรก ซึ่งตอนนั้นไม่ใช่ของพี่มิโนเองด้วยเป็น The Mob นะคะ ก็คือเป็นพี่มิโนกับบ๊อบบี้ co กันออกอัลบั้มเนาะสองคน ซึ่งมันมีเวอร์ชันแยกเวอร์ชันมิโนกับเวอร์ชันบ๊อบบี้นั่นแหละ ก็เลยเลือกซื้อเวอร์ชันพี่มิโนมา มาถึงกองนี้กันบ้างนะ กองนี้เป็นของค่าย Cube ซึ่ง วงในค่าย Cube ที่เราติ่งเนี่ย แล้วแบบซื้อบั้มเนี่ยมีอยู่สองวงก็คือ Pentagon กับ BTOB นะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะมีเท่านี้เอง อันนี้อันแรกเป็นบั้มของ BTOB นะคะ บั้ม Thriller Third Mini Album เนาะ ปีไหนวะ ปี สองพันสิบสาม หน้าตาเป็นอย่างนี้ อันนี้บั้ม Move น่าจะปี สองพันสิบสี่ หรือเปล่า ไหน อ่า ถูกแล้วปี สองพันสิบสี่ นะคะ ต่อไปใหญ่มาก เพราะว่าเป็นอัลบั้มเต็มอัลบั้มแรกของ BTOB นะคะ Complete นั่นเอง ใหญ่แบบใหญ่ใหญ่ หนาเบอร์นี้เลย นี่โอ้ยในการอึ้งกวางด้วยเหรอ บ้าบอจำไม่ได้เลย อันต่อไปก็จะเป็น Pentagon แล้ว นี่จ้ะ เป็นอัลบั้มเดบิวต์ของ Pentagon เนาะออกมาสองเวอร์ชันถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมนะ เออใช่แผ่นแผ่นมันแผ่นมันต่างด้วยนะ เออเมื่อกี้ลืมเปิดว่า เป็นแผ่นยอนกับแผ่นพี่จินโฮนะคะ อันนี้ก็คือเก็บอะไรไม่ได้เลยนะจ๊ะ ไม่มีไม่มีซองใหญ่เพื่อเก็บนาง Cube ก็ จบเป็นเท่านี้แหละจ้า ส่วนอันนี้เป็นกองเล็กๆนะ ที่แบบเขาก็มีค่ายนั่นแหละ แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อของค่ายเขาเยอะขนาดนั้น อ่ะ เริ่มกันที่อันที่ทุกคนน่าจะแบบคุ้นๆกันก่อน อันนี้เป็นอัลบั้มของ M Black นะคะ นี่พันเคยตาม M Black อยู่ช่วงหนึ่ง แต่จริงๆก็ตามหลายอัลบั้มนั่นแหละ แต่ว่าได้ซื้อจริงๆอ่ะแค่บั้มเดียวก็คือบั้มนี้ บั้ม Mirror นะคะ น่าจะเป็นบั้มสุดท้ายก่อนที่จะแบบ disband มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็คือแบบลอกหมดแล้วนะคะ อันต่อไปเป็นอัลบั้มของ ASTRO ปัจจุบัน ASTRO ก็ยังคงทำกิจกรรมอยู่ด้วยกันอยู่เนาะ ยังโปรโมทด้วยกันอยู่ ยังไม่ได้แยกวงไปไหนนะ อยู่ค่าย Fantagio เนาะ นี่ อันนี้เป็นอัลบั้ม Autumn Story นะคะ ตอนนั้นเพลง อ่า Confess เนาะ นี่ การ์ดพี่ เอ็ม เจ กับการ์ดพี่จินจิน แล้วก็ ไอ ดี ทั้งสองคน อืม นี่บั้มก็คือมีความ autumn หนักมาก ตอนนั้นน่ะ ช่วงนั้นยังเป็นช่วงที่อัลบั้มยังใช้แพ็กเกจอ่า packaging แบบเดิมอยู่ ก็คือตั้งแต่เดบิวต์มันก็แค่เปลี่ยนสีหน้าปกข้างหน้าตรงนี้เฉยๆ แบบสีเหลืองสีน้ำเงินอะไรเงี้ย แล้วก็มาสีแดงสีนี้เนาะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าแบบเป็น kpop collection ได้หรือเปล่า มันน่าจะเป็นแนว K hip hop มากกว่านะคะ เป็น K rapper มากกว่า นี่เป็นอัลบั้มหรือว่าเป็น mixtape ของ แรปเปอร์เกาหลีที่เราชอบ ซึ่งก็คือโทกินะคะ หลายคนอาจจะเรียกว่า Dog to Gonzo นะ นี่ก็คือแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้เห็นหน้าข้างในเอาอันแรกก่อนละกัน อันนี้เป็น South Korean Rap Star Mixtape นะคะ อันนี้เป็นของน่าจะแค่ Illionaire อย่างเดียวใช่ ก็คือเป็น mixtape ของค่าย Illionaire นะคะ ซึ่ง Illionaire เนี่ยณตอนนั้นอะนะ มี สาม คน มีพี่โทกิ มีพี่ The Quiet มีพี่บินซิโนหลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ อาจจะไม่เคย อาจจะไม่รู้จักหน้า แต่อาจจะเคยได้ยินหลังจากแบบการที่แบบว่าไป featuring กับเคศิลปินแบบไอดอลที่คุณชอบหรือว่านักร้องที่คุณชอบเนาะ อ่ะ หน้าตาแบบนี้ก็คือเป็นแบบเหมือนแผ่นแบบแผ่นซีดีกล่องพลาสติกปกตินั่นแหละ ไม่ได้มีการ์ดให้เก็บอะไรเนาะ แต่ก็จะมีซีดีเพลงแบบนี้นะคะ เป็น mixtape นี่แล้วก็มีแบบ booklet นิดๆหน่อยๆ มีสองแผ่นเลยนะ เออ แล้วก็มี booklet ด้านหน้านิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ เอาของพี่โทกิแหละ <laughs> เราจำผิด นี่เป็นของพี่โทกิอย่างเดียว แต่ว่าก็จะแบบมีพี่ๆในค่ายมา feat ด้วย และอย่างนี้นะคะ พี่โทกิกับพี่เดอะควายเอทเนาะ นี่ นี่ก็รวมสามคนนะคะ อิเลเนพี่บินซิโน่ พี่เดอะควายเอทพี่โทกิ นี่เลย แบบนี้นะจ๊ะ นี่ ก็มีแค่นี้นะ booklet ก็คือชอบเขามาก มันไม่มีไม่มีร้าน pre หรอก ต้องกดเอง นานๆทีจะเห็นร้าน pre น่าจะเป็นแบบพวกแบบบ้านของแบบอิเลเนไทยอะไรเงี้ย มี pre บ้าง แต่แบบเราก็กดมาเองนะจ๊ะ แล้วก็อีกอันนึงอันนี้เป็นของพี่โทกิคนเดียวแล้วเรามั่นใจหรืออีเลเนวะงงไปหมดแล้วตอนนี้ <laughs> นี่ก็ของพี่โทกิคนเดียวเองนั่นแหละถูกแล้วนะคะ นี่ก็เป็นรถจริงๆแบบรถจริงๆของเขาเลยนะ รถเขาจริงๆหมดเลยนะที่ที่ถ่ายในปกนี้นะคะ <laughs> นี่ก็เป็นแบบนี้ บ้าน multi อีเลเนนะ แล้วก็มี booklet เล็กๆเช่นเคยนะคะ นี่นะจ๊ะ ความรวยต่างๆนานา นะคะ นี่ แล้วอันนี้มีแผ่นเดียวเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้เนาะ ก็แค่นี้แหละ แค่แบบเออหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้ ก็มาให้ดูเฉยๆนะ